สวัสดีค่ะ วันนี้อาบน้ำนะคะ กลางถนนเลย ฝนเซาตกไปบางหนึ่งนี่ เย็นบ่ เย็นบ่อีหล่า เย็นบ่
นอนลง
นอนลง นอนลง
นอนลง นั่งลง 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 รับลง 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 รับลง
ไต ไต เออ ยังเป็นตาฮักแท้ โอ้ย หนักพุงเด้น้อ มันมาอีกแล้วฝน หนักพุง หนักพุงพอ คุณนาย คุณนายถืกล่ามโซ่แล้วคุณ บ่ล่ามบ่ได้ แล่นใส่รถเขาอันตราย อาบน้ำแล้วก็เข้านอนมื้อนี้ ฝนกำลังเซาตกไปบางหนึ่งนี่แหละค่ะ ตกบ่อย่างแฮง นั่งเบิ่ง นั่งเบิ่ง
นั่งลง
นั่งได้บ่นี่
นั่งลง นอนลง นอนลง นอน รับลง รับ รับลง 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 รับลง
ไตไปใส่อีก
รับลง
ไตไปใส่
รับลง
เออ
รับ
เอา เออ
รับ
รับแนมไปหาตังค์นะ
รับลง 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 เออ เออ เอ๊ะ ยังไม่อยากกิน ฮะ มาดิ นอนลง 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 รับลง
รับลง รับลง เออ
รับ รับลง
ไอ้ยา กลางถนนเลยแต่เหนียว
เอา เอา เอา
เอิ้นมีชัยมาอาบน้ำนำเร็ว มีชัย มีชัยมาอาบน้ำนำเร็ว เต็มถนนละเด้อพี่น้องรถหามแล่น
เอา เฮ้ย
นอนอาบน้ำ
เอ้
เย็นแท้น้อ
เอาเอาเอา เอาเอา
โอ้ยลุกยาก ไปแล้ว หาผู้ใดล่ะหาตัง หาคุณนาย เป็นห่วงกัน ห่วงหยัง ฮะ ห่วงหยัง ห่วงตังห่วงตัง
มามา มา มาตังนี่นะมามามาเอาละ ละ มา
บ่ไปดอกเด้อบ่ไปสิอยู่กับตังบอกพ่อ
โอ้ยมุดขึ้นเลย
เอออยู่นี่ล่ะอยู่กับตัง
มา มา
บ่ไป
มา มา
บ่ไปบอกเนาะอุ้มบอกว่าบ่ไปสิอยู่กับตังเนาะ อีหล่าสิอยู่นี่ เดี๋ยวแม่ไปเอาขนมมาให้กิน ขนมก่อนขนมมาหลอดเด็กหน่อยก่อนจักหน่อยพี่น้อง ขนมให้เด็กหน่อยกินก่อน นี่เอาไปอุดมาโบกโบกเบิ้ง ฮะ เอาโบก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 ก่อนโบกโบกก่อน โบกโบกก่อนโบกโบกโบกอ่ะโบกโบกโอ้ย สิโบกเลยตี ถอยถอยถอย อยาก พี่ฉันพี่ เห็นของกิน อยากแห้ง อยากเอา
เอาผมมายางน้ำของกินว่ะ
เอา
เออเออ เออ เออโอ้โห โอ้
เออโบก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 กันตัวเออ
เอาเอา
ขนมบ่ ขนมบ่ห่วงซ้ำตังเลย ย่านตังหาย
ยก ยกยก คุณกล้าเหลือกล้ากล้า เอา
สวัสดีแบบใด
เอาดิ
สวัสดีแบบใดแล่นหนี
มามา
สวัสดีแบบแล่นหนีเนาะ สิไปหาตังอย่างเดียว
สองปียังไง จ้าเอาสวยๆ ย่อสวยๆย่อสวย เอาสวยๆอีก
เห็นของกินเฮ็ดได้สุอย่างสุแนว
เอาขา เออ บก บก บก
ไปแล้วไปแล้วห่วงตังหลายกลัว บ่อยากเด้อเออ ลีลาโพดแม่นบ่
มามามา
<laughs> เอิ้นมาบ่มาเลยเท่านี้
มามา
เออมาบ่มาบ่ บ่อยากมา
มา
ห่วงตะตังห่วงตะตัง
มามาผมเร็ว มาผมเร็วผมเร็ว ผมผม ผมผมมามา
บ่มาแล้ว
บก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 บ บกบก บกเอาบก บก บกบก
แซ่บๆเนาะ
มามามา
<laughs> รอรอมาบ่ได้เอารอมาใหม่เบิ่ง เอามาแล้วห่วงกิน เด้อมาเด้อมาเด้อ
บ่กินก็ได้ มา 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 มา
ถอยหลังมาแล้วถอยหลังมาแล้ว
มา
หน้าสิมาบ่นี่มาแตะหลัง
มามา
หน้ายังอยู่น้ำตังอยู่
มา มา
<laughs> ลุกไปหาตังดีกว่า ตังไอ้ตัง
มา
เอิ้นเมื่อกับบ่เมื่อคิดฮอดตาตัง
มาเอาไปยังไหม เขาว่าจะติดไฟแล้ว จ้า หา
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ